คำว่าบ้านสวย รู้กันใช่ไหมคะว่าไม่ใช่แค่ตัวบ้าน เพราะบ้านที่สวยเริ่มมาตั้งแต่ประตูรั้วกันเลยค่ะ ถ้าเราเลือกประตูรั้วให้สไตล์เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับตัวบ้านเนี่ย จะยิ่งส่งเสริมกันและกันให้สวยขึ้นไปอีกค่ะ แต่ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยก็สำคัญมากนะคะ ยิ่งเวลาเรามีลูกค้ามาติดต่อเรื่องต่อเติมประตูหรือว่ารั้วเนี่ย ก็จะแนะนำให้เลือกวัสดุที่มีความทนทาน และถ้าพื้นที่ของคุณลูกค้าไม่ได้อยู่ในโครงการหมู่บ้านที่มีการรักษาความปลอดภัยแน่นหนาอยู่แล้ว เราก็จะเน้นไปที่การออกแบบที่ช่วยป้องกันผู้บุกรุกเป็นพิเศษค่ะ รวมถึงลักษณะของพื้นที่เนี่ยก็ต้องเลือกให้เหมาะสมนะคะ อย่างเช่นถ้ามีพื้นที่ไม่เยอะ พื้นที่ค่อนข้างจำกัด เลือกประตูแบบบานเลื่อนก็จะเหมาะค่ะ แต่ถ้าเป็นที่ดินเปล่าๆ ที่ในอนาคตจะต้องใช้เป็นทางเข้าออกของรถบรรทุก เพื่อพัฒนาพื้นที่ต่อไปเนี่ย เลือกประตูแบบที่เปิดได้กว้างก็จะดีกว่าค่ะพี่ๆ และสุดท้ายก็ต้องห้ามลืมนะคะ นึกถึงการดูแลรักษาด้วยนะคะพี่ๆ เพราะต่อให้ทำมาสวยแค่ไหน แต่ถ้าไม่ดูแลในอนาคตก็โทรมอยู่ดีนะคะ บ้านจะสวยหรือไม่สวย ประตูรั้วก็สำคัญ ถ้าอยากได้คำแนะนำที่จริงใจแบบนี้ ก็อย่าลืมเลือกปรึกษาเรา สวนสุขการช่าง สร้างความสุข ทุกความฝัน